สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นรถกันนะครับ แล้วก็เล่นม้าด้วย นี่เรามีม้าเอามาวิ่งโชว์กันเลย อุ้ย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  นี่อันนี้เป็นม้าวิ่งนะครับ ตึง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 นี่อันนี้ก็เป็นควาย buffalo อ๋อ buffalo อ๋อ buffalo อ๋อ นี่ วิ่งโชว์เท่านี้พอนี่ ช้าง elephant ช้างมาร้องแห่แห่นะนี่ นะ นี่มาแล้ว อ่าเปล่า แล้วนี่ก็ cow วัว cow วัว อืม อืมต่อไปก็ Dinosaur ไดโนเสาร์ อืม อ่ามาน่ารักไหมอ่าต่อไปเรามาตักดินกันดีกว่า ตักดินนี่อันนี้เป็นรถดำนะครับนี่รถดำ dump truck นี่ล้อตักดินนะครับ excavator ตักดินรถขุดดิน เป็น ดินสไปเดอร์แมนนะครับทรายสไปเดอร์แมนทรายใยแมงมุมนั่นเองเห็นไหมเห็นไหม นี่ ซึมโอ้ สุดยอดไปเลยมาครับมาดำมาเลยจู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  ชินนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับทรายใยแมงมุมนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย